สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินแปลงเล็กนะคะคลอง 9หนองเสือปทุมธานีค่ะ แปลงนี้นะคะ ดินถมเรียบร้อยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาหน้าแปลงค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างๆแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนบ้านนะคะเนี่ยค่ะ500,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ เราปลูกพืชผักสวนครัวไว้ให้ท่านครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดวิลล่าค่ะแค่ 3 กิโลตลาดคลอง 9แค่ 1 กิโลห่างจากอำเภอหนองเสือประมาณ 3 กิโลนะคะ เข้ามาจากซอยนะคะ ท่านมองไปนะคะ ท่านจะเห็นนะคะถนนลาดยางอยู่ข้างหน้าค่ะ เข้าซอยมาเพียงแค่ 200 เมตรค่ะ ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยนะคะ เนี่ยนี่คือฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ดินเรานะคะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยเลยนะคะ รีบทักหาเปิ้ลค่ะเพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ 0954018698 ค่ะ